When the sky is falling down and the clouds get in your eye, I'll be a gold mine. When your world ain't going right and the struggle dims your
ริคุดีนะเต็มตัวลูกเดี๋ยวเซนเซคุณครูสอนพิเศษจะมาแล้วลูกไปนั่งประจำที่ ตอนนี้ก็ริคุดีนะแล้วก็เลโอะด้วยนะคะให้เลโอะเขาเรียนด้วยเรียนพิเศษค่ะ ก็ตอนแรกเลโอะไม่ได้เรียนกับคุณครูคนนี้นะคะแต่ว่าต่อไปก็ให้เรียนด้วยเลยเป็น3คนเลยค่ะ ระหว่างที่ทุกคนเรียนพิเศษนะคะเราก็มาทำงานค่ะซึ่งวันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะไปไหนเพราะว่ากว่าจะเรียนเสร็จก็แบบ11โมงแล้วค่ะแต่อาจจะแบบพาไปซื้อเสื้อผ้านะเพราะว่าไม่มีชุดหน้าหนาวกันเลยค่ะไซส์เปลี่ยนกันหมดแล้วนะคะ โตขึ้นเยอะเลยแต่ละคน เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะคะตอนนี้คือวันนี้ช่างเขาก็มาทำนะคะแต่ว่านี่เขาพักเที่ยงนะคะเขาไม่อยู่ คืออะไรอ่ะ นั่นปะคอนกรีตเหรอ โนใหม่นี้ อันนี้คือทำก๊อกน้ำอีกอันหนึ่งให้ใช้ง่ายๆแต่ก่อนมันมีแต่มันแบบใช้ยากอะอยู่ข้างใน อันนี้จะได้แบบเปิดง่ายหน่อย ตอนกลางวันก็ยังมีความร้อนอยู่นะคะแดดร้อนก็ใส่เสื้อแขนสั้นได้สบายๆค่ะ แต่ตอนเช้ากับตอนเย็นคือหนาวเลยค่ะ ก็ต้องพากันเดินมาขึ้นรถตรงนี้นะคะ ดำๆนี่ถุงดำนะคะเนี่ยถุงดำไล่นก วันนี้เรามาที่คามิกาฮาระอีออนนะคะหรือว่าอีออนใหญ่ที่แบบไม่ได้มานานเพราะว่าหาที่จอดรถยากค่ะ นี่นะถึงแล้วลูก ถึงแล้วลูก วันนี้รู้สึกคนไม่ค่อยเยอะนะคะจอดรถได้ง่ายๆ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเสื้อผ้าให้เรโอก่อนค่ะ เป็นแบบไซส์ผู้ใหญ่นะคะ เรโอก็ต้องแนวเนี้ยค่ะ เสื้อชุดแนวแบบพละพละ แนวนี้ก็ได้ลูก หนูดูผ้า หนูเป็นคนแบบเลือกผ้า ผ้าธรรมดาหนูไม่ใส่ อุ้ย หนูอยากได้เสื้อแบบนี้เหรอลูก ก็ได้นะ
ボタンめんどくさい。
อย่างอันนี้ก็ได้ แต่มันสีดำนะ เอาสีเทาปะ อ่ะ ใส่ได้ปะ เบอร์ L เบอร์ L นี่ล่ะ เอาปะใส่แบบไปตอนไม่ได้ไปโรงเรียนอะ มีฮูดได้ อันนี้ไหม
いや、ま
หนูลองไหมอันเนี้ย อันนี้ก็ดูโอเคนะ มันบางๆด้วย แต่ว่าข้างในมันอุ่นนะ นี่ แต่สีดำจริงๆ มัมหม่าไม่ค่อยแนะนำอ่ะ สีดำมันขนแมวอ่ะ
いいの。
ตัวนี้ละกันนี่ ตัวนี้ เบอร์ L นะลูก เบอร์ L
腕太さ。
หนูนี่มันเบอร์ S นะเนี่ย หนูลองไซส์ก่อน ทำไมเบอร์ S ดูใหญ่จังเลยอ่ะ
じゃあ腕が問題なの。
หุย พอแบบเป็นวัยรุ่นแล้วแบบจะใส่สีดำอ่ะ <laughs> โอ้ยเขาต้องแบบมีความแฟชั่นขึ้นมาแล้วนะคะ ต้องใส่สีดำ สีที่เราเลือกสีเทาๆตุ่นๆเนี่ยไม่เอา เดี๋ยวก่อน เอากางเกงจะใส่สีไหน สีนี้ได้ไหม ต้องสีดำเหรอ สีดำขนแมวติดนะ
ほら、レオ背低いもん。
はい。
ほら、レオ背低い。
แล้วแต่นี่ดู นี่หนูมีเสื้อสีดำกับสีขาวนะ ถ้ากางเกงสีดำโอเค ต่อไปก็เป็นเสื้อลิคุลีนานะคะ แผนกเด็กอะ ไม่เอากางเกงสีดำให้ลิคุ ลิคุยอฟุกุละลูก แต่สีแนวนี้ห้ามเอามัน
150センチだな。
ไหนดูสิ หนูประมาณ160กว่า นิดๆ อีกนิดนึงเท่ามาม่าแล้ว มาม่า100 เป็นไงบ้างลิคุเล็กปะ พอดี <gasps> พอดี ลิคุใส่เสื้อ140วะ ทำไมตัวเล็กจัง
緑で。
มิโดริเหรอ ก็ได้นะหนูลองดู
だから入ってるよね。もう持って。
อ่ะ นี่ไซส์อะไรลูก เอา150ดีกว่าไหม แต่ว่ามันแบบว่ามันบางไปไหมอะลูก เอาหนากว่านี้ไหม เอามันบางอะ
140でいい。
ไซส์อะไรอะลูก ก็หนูก็แบบเผื่อใส่ปีหน้านิดนึง
でかいよ。でかい。
โอเคปะ โอเค คือจริงๆสีดำมันก็เท่แล้วก็สวยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราใส่สีดำแล้วไปอยู่ในบ้านเราคือแบบ ขนแมวทั้งตัวค่ะ อะ ตัวนี้เหรอลูกไหนดูซิ
手つかないです。
คือมันเลือกกางเกงลูก เอารุ่นพวกเนี้ย เอาเลือกสีเลือกสี เอากางเกงหนูใส่ไซส์อะไรอะลูก 130หรือว่า พี่นามาหมารู้สึกว่าแบบเสื้อผู้หญิงเขาน้อยลงมากเลยอะ เพราะอะไรอะลูก ทำไมมันแบบมีให้เลือกน้อยจัง อุ้ยตรงนี้น่ารักลูก ตัวนี้น่ารัก มาม่าชอบอันเนี้ย อันนี้ก็น่ารักนะ ลีนาเขาก็แบบสายแฟชั่นนะคะ เสื้อแบบธรรมดาเขาไม่เอาอ่ะอุ้ย ส่วนเลโอก็แบบไม่แฟชั่นเลย อะไรก็ได้เอามาเลย รีบๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคนละแนวมาก ทำไมหนูจะใส่ยีนเหรอลูก ใหญ่ใหญ่ไหมหรือว่าพอดี ทำไมหนูไม่อยากใส่กางเกงยีนล่ะเนี่ย
どれ？
เอาอันนี้ไหมลูกพันสึ
言うな。何それ、大きすぎる。
อ่ะชุดนอนชุดนอนลูก
なんでキッズこれ。
ไม่เอากางเกงสีดำมันจะเต็มไปด้วยขนจริงๆจริงๆเชื่อมาม่า
白いよ、ほらほら、白いよ。ブルーの。
อะไรคะนี่นะเอาตัวนี้เหรอคะ ไหนคะ
白かった。
อันนี้เหรอลูกอันนี้ได้ อ่ะกางเกงสีดำอีกแล้วแต่มันก็ชอบใส่สีดำกันเนาะปัญหาคือทุกตัวกางเกงสีดำหมดเลย นี่เหรอคะ ก็ได้ค่ะถ้าหนูชอบ อาริก็ชุดนอนลิคุนะคะ ชอบถุงเท้าน่ารักนะคะมีความเท้าปรึ๊บเป็นรูปเท้าออกมาน่ารักมากเลย
ママ痛い。
อันนี้ของลีนานะคะลีนาเดี๋ยวนี้แบบเปลี่ยนสไตล์
レオがさっきからさっきからさっきから。
ก็เดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวกันก่อนนะคะ
あるやん。
อันนี้ของเลโอนะคะเดี๋ยวเลโอเขาจะสั่งร้านราเมงค่ะเราก็เอาเงินให้เขาสั่งเองนะคะ นี่นะเอาร้านไหนคะ ส่วนลิคูจะกินร้านพิซซ่านะคะ ส่วนบีก็กำลังคิดว่าจะกินอันนี้อีกแล้วนะคะร้านโปรดกินอันนี้ละกันชอบ
どこママ。
แล้วก็มาสั่งร้านนี้ให้ป้าป่านะคะ ป้าป่าเขาบอกกินอะไรก็ได้โอ้โหงานยากอีก แล้วก็ของนีนานะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็กินแต่อันนี้ เร็วกินหมดเร็วมากนะคะเนี่ยยังไม่ทันได้มาถ่ายเลยกินหมดแล้วนะคะ
Dream team stick together and make history. Golden Wonderland,
ชอบกินอันนี้สุดเลยนะคะ ชอบเอาแบบใส่น้ำซุปอะค่ะให้เป็นโอจัสเกะ
Golden Wonderland, when we take a stand, our sisterhood helps the common good. We are stronger, getting stronger every day.
We are braver, getting braver in every way.
มีของหวานเร็วนะคะ กินเร็วมาก
俺一個食べた。
ね、どうぞ。ご注文あちら側にお並び。
แล้วก็ริคุจะซื้อขนมร้านนี้นะคะ เอาอะไรลูก ขนมหรือว่าไอซ์ อันนี้คือแบบเล็กมากนะคะ ไม่ตรงปกเลยค่ะ
ママ、こぼれそうだよ。
550เยนเล็กไป
Golden Wonderland, when we're hand in hand, our sisterhood turns bad into good. Golden Wonderland, when we take the stand, our sisterhood helps
ถนนเส้นนี้นะคะ มันจะแบบด้านข้างคือแบบสูงมาก ถ้าเกิดตกลงไปมันจะอันตรายนะ แต่แบบเขาก็ไม่มีอะไรกั้นนะคะ เวลาขับทีไรก็จะแบบ โอ๊ย ทำไมมันไม่มีอะไรกั้น จะกลัวๆไปคนเดียว เนี่ยค่ะ ดูค่ะด้านข้างมองไปคือแบบลงไปเลยนะคะ ตรงนี้คือสวนใกล้แถวบ้านเรานะคะ นี่เขาจะทำสะพานข้ามแม่น้ำค่ะ แล้วก็จะมาต่อตรงถนนหน้าโรงเรียนริคุรินะนะคะ เนี่ยกำลังทำกันอยู่ค่ะ เขาทำสะพานไงลูก
サバ何？
สะพานฮาชิ กลับมาถึงบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเก็บของเข้าชั้น นี่คือแบบโซฟาเราไม่ไหวแล้วนะคะ นี่ค่ะโซฟา เด็กหมานะคะ เด็กหมา กัดเป็นรูแล้วค่ะ โอ้โห แล้วแบบดึงแบบไส้ออกมาหมดเลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวให้เขามารับไปทิ้งแล้วค่ะ ซื้อโซฟาใหม่นะคะ เดี๋ยวนั่งคิดก่อนว่าเราต้องใช้โซฟายังไง ถึงจะเหมาะกับหมาและแมวทั้งหลาย อุ้ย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 โอ้เนี่ยค่ะ อันนี้คือแบบโอ๊ยฝุ่นขนแมวขนหมานะคะ อันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนพอดีค่ะ หมามาวิ่งชนให้เราทำความสะอาดพอดี ก็บางคนอาจจะกังวลนะคะ แบบว่าเฮ้ยเลี้ยงหมาแมวเยอะๆเนี่ย ขนแมวขนหมาไม่เข้าปอดหรอ คืออันนี้คือ fake news นะคะ ขนของหมาแมวที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย มันไม่มีทางที่จะเข้าหลุดลอดเข้าไปในปอดเราได้เลยนะคะ ปอดนี่มันต้องแบบมีขนาดเล็กแบบมองไม่เห็น 3-5 ไมโครกรัมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเล็กมากพูดง่ายๆมองไม่เห็นค่ะ แต่นี่คือไม่สามารถเข้าไปในปอดเราได้นะ เพราะฉะนั้นที่บอกว่า มีคนแบบขนหมาขนแมวเข้าปอดจนตายนี่คือไม่จริงนะคะ แต่คนที่เป็นภูมิแพ้ขนหมาแมวนี่ก็ไม่ได้หมายความว่า ขนหมาขนแมวเนี่ยเข้าไปในปอดแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่แบบอุ๊ยมาสูดดมขนหมาแมวแล้ว เป็นภูมิแพ้ไม่ใช่นะคะ เกิดจากเศษโปรตีนหรือว่าเซลล์ที่มันติดอยู่ตรงขนเนี่ยค่ะ และเข้าไปในร่างกายก็เลยทำให้เกิดอาการแพ้ขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านเราก็คือไม่มีใครแพ้ขนหมาขนแมวนะคะ ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
Every day. We are braver, getting braver in every way. When you can't seem to win the fight and you're counting endless nights, I'll be a touchdown.